กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งแอนคิดว่าเราคนไทยทุกคนน่าจะเข้าใจหัวอกเขาดีเลย เพราะว่าเราเคยเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็เคยสูญเสียแบบนี้มาแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ว่าประเทศไหนจะสูญเสียมันก็จะมีผลกระทบถึงกันและกันนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้พวกเราอวยพรนะคะ ก็ขอให้เขาผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปเร็วๆ ให้กำลังใจคนญี่ปุ่นทุกๆคน แล้วก็ให้กำลังใจทุกประเทศที่กำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ค่ะ
ขอให้เรื่องราวร้ายๆสิ่งร้ายๆผ่านไปโดยเร็วนะครับ ผมคนไทยคนหนึ่งซึ่งรักคนญี่ปุ่น รักประเทศญี่ปุ่น ไม่ต่างอะไรจากประเทศของผมนะครับ ขอให้ ทุกคนมีกำลังใจแล้วก็เข้มแข็งไว้นะครับ ยังไงเชื่อว่าหลาย ๆ สิ่งจะดีขึ้นโดยเร็ววันครับ
ก็รู้สึกเสียใจค่ะแล้วก็รู้สึกแบบเห็นใจเขาเนาะเพราะว่าเราได้ดูภาพเหตุการณ์มาโดยตลอดก็รู้สึกแบบใจหายอ่ะน้ำท่วมแบบเยอะมากแล้วก็เกิดปรากฏการณ์ต่างๆเยอะยังไงจ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะคะ
รู้สึกเป็นกังวลครับกลัวมันจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยครับกลัวที่มันจะเกิดขึ้นรุนแรงกว่านี้ครับกลัวจะเกิดขึ้นกับโลกของเราครับเพราะว่า
จริงๆกลัวเกิดขึ้นทั่วโลกเลย
ใช่ก็ เลยจะส่งกำลังใจไปช่วยนะครับให้ ผ่านพ้นในสิ่งที่เลวร้ายนี้ไปได้ดีครับ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดที่ญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่ารู้สึกเศร้าใจนะคะเพราะว่าก็เหมือนกับตอนที่บ้านเราเกิดสึนามิเหมือนกัน แต่ว่าเขาอาจจะเสียหายมากกว่า ก็ต้องบอกว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะแล้วก็เบนก็เป็นคนหนึ่งที่รักประเทศญี่ปุ่นมากๆ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อยากจะให้คนญี่ปุ่นรู้ว่าแบบเนี่ยคนไทยมาช่วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอาจจะให้เงินมากเงินน้อย แต่ว่าพวกเราทุกคนก็ช่วยกัน เพื่อที่จะอยากให้ญี่ปุ่นเขาได้รู้ว่าเนี่ยคนเราก็มีน้ำใจ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อยากจะให้ประเทศกลับคืนมาเร็วๆนะคะ
สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดทุกคนทั่วโลกอะครับรู้สึกปวดใจและรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยเคารพนับถือเนี่ยจะสามารถช่วยบรรเทาทุกข์ให้คนญี่ปุ่นได้เนี่ยก็ขอให้ช่วยขจัดปัดเป่าไปให้ความทุกข์เนี้ย หายไปโดยเร็วที่สุดขอให้ญี่ปุ่นกลับมาเป็นเมืองที่น่าอยู่เหมือนเดิมและขอให้กำลังใจชาวญี่ปุ่นทุกๆท่านที่อยู่ในเมืองไทยหรือที่ญี่ปุ่นที่มีญาติอยู่ที่นู่นหรือว่าผู้คนที่เสียหายก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ มากๆนะครับขอให้สู้ชีวิตต่อไปผมเชื่อว่า ญี่ปุ่นก็ยังเป็นประเทศที่น่าอยู่แล้วก็ยังเป็นประเทศที่ผู้คนน่ารักและพอตอนนี้ทั่วโลกกำลังให้ความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่าโลกนี้เรารักกันเราจะช่วยคุณอย่างเต็ม
สถานการณ์ที่ญี่ปุ่นตอนนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะครับก็อยากจะให้คนไทยทุกๆคนนะฮะรวมถึงคนทางบ้านหรือว่าชาวต่างชาติที่ได้ดูนะฮะก็อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยส่งกำลังใจเป็นพลังไปให้กับคนญี่ปุ่นทุกๆคนนะครับได้มีแรงฮึดสู้ได้มีแรงที่จะกลับมาทำงานกลับมาดูแลชีวิตของตัวเองนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้คนญี่ปุ่นนะครับทุกๆคนนะฮะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นและกันนะครับแล้วก็ขอให้คนไทยทุกคนเนี่ยส่งกำลังใจไปหาคนญี่ปุ่นแล้วกันครับผมขอบคุณครับ
ทุกคนทั่วโลกนะฮะก็รู้ว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยต้องพบกับความลำบากมากแค่ไหนนะฮะและเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นที่ไทยแล้วด้วยนะฮะซึ่งทุกคนจะรับรู้ได้เลยว่ามันเกิดความสูญเสียเนี่ยอย่างมากเลยก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะช่วยกันส่งกำลังใจนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะช่วยได้ทางไหนนะฮะทางเงินหรือว่าเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอาหารอะไรเงี้ยก็คืออยากให้ช่วยกันเต็มที่นะฮะแล้วผมก็เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนในโลกนะฮะก็ ส่งกำลังใจไปช่วยชาวญี่ปุ่นอย่างแน่นอนครับผม
สำหรับแผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก่อนอื่นโอต้องบอกว่าโอรู้สึกเศร้าแล้วก็สลดใจมากนะครับ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจหนึ่งครับให้กับชาวญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าตัวโอเองเนี่ยก็ชื่นชอบประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ชอบวัฒนธรรมชอบคนญี่ปุ่นมากๆครับ เหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้เนี่ยโอก็ขอให้มันผ่านไปเร็วๆครับ ขอให้เรื่องดีๆ สิ่งดีๆจงกลับมา แล้วก็ขอให้ทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพปกติเร็วๆครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ชาวญี่ปุ่นทุกคนค่ะ ก็เชื่อว่าหลังพายุเนี่ยจะต้องมีฟ้าที่สดใสอยู่เสมอนะคะ ดังนั้นขอให้ทุกคนเข้มแข็งช่วยกันดูแลแล้วก็รักษาจิตใจนะคะ ของผู้ที่ประสบภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นหรือว่าที่ไหนก็ตามนะคะ รวมถึงคนไทยของเราเองด้วย ขอให้ทุกคนร่วมมือกัน แล้วก็ทำให้โลกของเราดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
เสียใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่เกิดเหตุการณ์สึนามิขึ้นที่ญี่ปุ่นนะคะ จริงๆแล้วเรียกว่าคนทั้งโลกก็ถูกกระทบกระเทือนทางจิตใจกับเหตุการณ์นี้ทั้งนั้นเลยนะคะ ยังไงก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะที่จะส่งไปช่วยเหลือคนที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ขอให้กลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็วนะคะ แล้วก็ให้รักๆกันไว้แล้วก็คอยส่งกำลังใจช่วยเหลือกันแล้วกันค่ะ
รู้สึกแบบว่าเป็นห่วงมากๆ ยิ่งเห็นภาพยิ่งแบบว่าโอ้โห ไม่นึกว่าจะร้ายแรงขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าเหตุการณ์ก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ยังไงคนไทยกับคนญี่ปุ่น ยังไงเป็นเพื่อนกันอยู่เสมอ และก็ยินดีพร้อมที่จะช่วยให้กำลังใจกันเสมอนะครับผมสู้ๆครับ
เกิดสึนามิที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็รู้สึกแย่นะคะ แล้วก็รู้สึก เสียใจไปกับคนญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็คิดว่าอยากให้ทุกๆคนนะคะ ช่วยกันส่งกำลังใจไปให้ชาวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ช่วยเหลือได้ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคหรือว่าส่งของไปช่วยเหลือหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็อยากให้ช่วยกันทำค่ะ เพื่อที่โลกของเรานะคะ จะได้มีแต่รอยยิ้มกลับคืนมาค่ะ
เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนนะคะก็คงจะรู้สึกแบบว่าเป็นกำลังใจนะแล้วก็เอาใจช่วยให้กับชาวญี่ปุ่นทุกคนนะคะที่ประสบภัยต่างๆรวมทั้งคนไทยที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะก็เชื่อว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็คงจะต้องดีขึ้นค่ะยังไงก็ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็งแบบนี้นะคะขอบคุณมาก
ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นประเทศที่เราคุ้นเคยกันมานานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวอาหารหรือว่าวัฒนธรรมต่างๆนะคะรวมถึงภาษาด้วย วันนี้เพื่อนของเราได้รับภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งก็เราเป็นคนไทยนะคะ เราในฐานะที่ได้รับรู้ประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นมายาวนานเนี่ยอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ มาช่วยประเทศญี่ปุ่นกันเยอะๆนะคะแล้วก็เจ้าจ๋าเองจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่จะช่วยเหลือประเทศญี่ปุ่นมากที่สุดเท่าที่เจ้าจ๋าจะทำได้ค่ะ
เป็นห่วงชาวญี่ปุ่นทุกคนมากเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ สู้ๆต่อไปครับเพราะว่าประเทศของเราเนี่ยก็เคยเจอเรื่องพวกนี้มาแล้วนะครับ เราก็ผ่านพ้นไปได้นะฮะตอนนี้นะฮะเราก็จะเป็นกำลังใจนะครับ ให้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้นะฮะสู้ต่อไปครับขอบคุณมากครับ
และทั้งหมดนั้นนะคะก็คือความรู้สึกค่ะที่เหล่าดารานะคะ ได้ส่งผ่านรายการนะคะ ไปให้กับคนญี่ปุ่นค่ะ